สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่มณีก็พามากินคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้พามากินยำหมากม่วงเนาะพี่น้อง ใส่ปลาแดกนัวๆ เลยเนาะจ้า กับน้องเป๊กเนาะจ้า เดี๋ยวมาคนกันเนาะจ้า ไปกินกันเลย <laughs> เอาน้องเป๊กคนเลยลูก คนนำกันกับแม่เลย เดี๋ยวแม่ไป บ่พอหยังก็เติมได้เลยเนาะพี่น้อง บ่พอน้ำปลาแดกก็เอาปลาแดกมาใส่เลย ซิมเบิ่งได้ลูก ใส่น้ำปลาร้าลงไป นี่ คนเลย กินให้มันหายง่วงเนาะพี่น้อง มากินยำบักม่วงใส่ปลาร้านัวๆ เนาะพี่น้อง ปลาแดกนัวๆ เนาะ กับแม่มณีกับน้องเป๊กเนาะจ้า แซ่บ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  มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน บักม่วงก็บ่ค่อยส้มปานใดหรอกเนาะจ้าพี่น้อง นี่ ใส่ปลาแดกนัวๆ เลยเนาะพี่น้อง เอาตามที่เครื่องมีเนาะ ผงชูรส ปลาแดก แล้วก็น้ำตาล น้ำปลา เฮ็ดให้กินจ้า ยำบักม่วงใส่ปลาแดก จ้า จึงเอาใกล้จะหมดแล้วเนาะพี่น้อง จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มณีนำเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แม่มณีทำคลิปต่อไป ก่อนจากกันก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงาน ให้คลิปปังๆ เฮงๆ รวยๆ แล้วก็คุณพระรักษาเด้อจ้า แม่มณีขอตัวก่อนเนาะจ้า กินยำมะม่วงแซ่บๆ แล้วเนาะจ้า กราบสวัสดีค่ะ